ชายสองคนเก่งเรื่องหาเงิน บอกความลับความรวยที่คุณไม่เคยได้ยิน เมื่อเดือนมกรานะคะยังมีการเข้าสัมมนานะคะของโรเบิร์ตกับอารอนนะคะเขาเป็นกูรูเรื่องของการเงินเขาบอกนะคะว่าเงินเป็นเรื่องของพลังงาน ไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเลข คุณรู้สึกกับเงินแบบไหน นั่นคือพลังงานที่ทำให้คุณจะมีเงินมาก หรือมีเงินน้อยอย่าเจอนักเรียนหลายคนมากๆเลยไม่กล้าเก็บสินค้าราคาแพงบอกว่ากลัวว่ามันจะแพงเกินไป แล้วลูกค้าไม่กล้าจ่ายนี่ค่ะ มันเป็นความรู้สึกของตัวคุณเอง คุณรู้สึกว่าสินค้าของคุณอะค่ะมันไม่คู่ควรกับราคาที่คุณอยากจะชาร์จลูกค้าแพง นี่ทำให้คุณไม่สามารถขายสินค้าในราคาที่สูงขึ้นได้ พลังงานของเงินมันเริ่มมาจากตัวเราเองค่ะ เราต้องเห็นคุณค่ากับตัวเราเองก่อน สินค้าของฉันทุกอย่างอ่ะฉันผลิตด้วยความตั้งใจและพิถีพิถันทุกอย่างเลย เมื่อเราเห็นว่าสินค้าของเราดี สินค้าของเราเยี่ยม และตัวฉันนี่แหละค่ะ ลงทุนกับสินค้าเยอะมากๆ ฉันใส่ใจ ฉันพัฒนา ฉันลงทุน ฉันทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า เมื่อคุณรู้สึกแบบนี้กับตัวเองได้ นั่นแหละค่ะ คุณถึงจะสามารถที่จะดึงดูดเงินเข้ามาได้ เพราะความรู้สึกของคุณจะทำให้ลูกค้ารู้ว่าสินค้าของคุณดี สินค้าของคุณเจ๋งนี่ว่า เฮ้ย มันคู่ควรกับราคานี้นะที่คุณตั้ง คุณลองสิ่งนี้ไปปรับดูนะคะอย่ามั่นใจได้เลยค่ะ ว่าคุณจะสามารถดึงดูดเงิน และสามารถทำให้สินค้าของคุณนะคะเป็นที่ต้องการของตลาดได้เลย เงินเป็นเรื่องของความรู้สึกของคุณ ปรับพลังงานและความรู้สึกของคุณกับเรื่องเงิน และคุณจะสามารถขายสินค้าได้ดีมากขึ้น ลองเอาเทคนิคดีๆ แบบนี้ไปใช้ดูนะคะ